กลับสู่ช่วงที่ 5 ค่ะกับรายการแชมป์จัดไปเมื่อกี้เกริ่นกันไปแล้วตอนนี้อยากดูแล้วว่าเป็นยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมไปชมเลยดีกว่านะ
ดูภาพกันเลย
ค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่ฮะนี่คือภาพบรรยากาศนะครับซึ่งเกิดขึ้นในช่วงของการส่งท้ายปีเก่า 26 ธันวาคมนะครับผมมีโอกาสได้ไปงานแถลงข่าวของ SCG แล้วก็คอตโต้ที่ประกาศจะเดินหน้าหนุนโมเมสานฝันยิ่งใหญ่ใน LPGA 2017 สนับสนุน 2 โปรกอล์ฟของไทยนะครับในการแข่งขันกอล์ฟฤดูกาลนี้ 2017 โดยหวังว่าความสำเร็จของน้องๆทั้งสองจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทยในทุกอาชีพและก็สร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญให้กับวงการกอล์ฟ ซึ่งในงานนี้นะครับคุณรุ่งโรจน์รังสิโยภาสกรรมการผู้จัดการใหญ่ SCG ได้บอกว่าการสนับสนุนครั้งนี้ SCG ต้องขอขอบคุณโปรโมและก็โปรเมกับความพยายามอย่างเต็มที่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ซึ่งทางด้านของ SCG นั้นได้ให้การสนับสนุนนะครับทั้งโปรโมและเมมาตลอด 4 ปีตั้งแต่ปี 2013 ซึ่งความสำเร็จของทั้งคู่โดยเฉพาะในปี 2016 ที่เพิ่งจะผ่านไปนั้นทำให้ชาวต่างชาติได้เห็นศักยภาพของคนไทยและได้รู้จักประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับในปี 2016 ครับโปรเมเอริยาจุฑานุกาล
ทำสถิติคว้าแชมป์ได้ 5 รายการพร้อมได้รางวัลนักกอล์ฟยอดเยี่ยมแห่งปี 2016 ของ LPGA กลายมาเป็นอันดับ 2 ของโลกและเป้าหมายในปี 2017 นี้ก็จะก้าวไปสู่นักกอล์ฟมือหนึ่งของโลกให้ได้ค่ะ
และพี่สาวของเธอ
โปรโม โมริยาจุฑานุกาลที่แม้จะยังไม่ได้แชมป์แรกจาก LPGA 2016 แต่ก็ได้สร้างผลงานได้สุดประทับใจด้วยการสร้างสถิติอัตราการพัตเฉลี่ยอยู่ที่อันดับ 4 ของโลกและปัจจุบันเป็นมือ 84 ของโลกอีกด้วยซึ่งปี 2017 นี้ก็จะพยายามคว้าแชมป์แรกใน LPGA ให้ได้ค่ะ
แถมในงานแถลงข่าวนะครับยังมีการจัดเซอร์ไพรส์มอบ VTR สุดน่ารักนะครับซึ่งทาง SCG ได้ทำเพื่อให้รู้ว่าไม่ว่าการแข่งขันและผลจะออกมาเป็นอย่างไรหัวใจของ SCG และก็สองพี่น้องตระกูลจุฑานุกาลก็จะผูกจะพันกันไปตลอด
ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าฉันไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกัน หนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
เอาละครับ เป็นสองสาวที่ฮอตที่สุดณขณะนี้ แชมป์จัดไปต้องจัดไปสิครับ Exclusive Interview คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับสองสาวมหัศจรรย์นะครับ โปรโมและก็โปรเม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จำง่ายๆ คุณผู้ชมฮะ คนพี่ อย่างนี้ คนน้องจะ โครงใหญ่กว่าเล็กน้อย
ชอบคำนี้
สุภาพ โครงใหญ่
ใช่
นะ นี่มือ2ของโลก นี่มือ 84 ของโลก วันนี้ก็มาเป็นงานดี เพราะว่าทาง SCG เขาจัดไปสนับสนุนพวกเรา ผมเลยอยากรู้นิดหนึ่งทุกคนพูดอยู่เสมอว่าเป็นนักกอล์ฟต้องเป็นกีฬาที่มีค่าใช้จ่ายเยอะมาก ผมถามนิดนึง เวลาเราเดินทางไปสมมุติในเอเชียหรือในยุโรปเนี่ยปกติจริงๆ cost หรือว่า ค่าเดินทางซึ่งมันก็ต้องมีค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าโรงแรม ค่ากินข้าว ค่าล้วงค่ารถเนี่ย มันน่าตกใจแค่ไหน
มันเยอะเหมือนกันนะคะ คือแบบมันไม่ใช่แค่ค่าที่พักหรือว่าค่าเดินทางอย่างเดียวนะ แต่ว่าค่าแคดดี้ที่เราใช้แต่ละอาทิตย์ก็ต้องจ่ายด้วย
อืม
พอจ่ายเป็นค่า
ครับ
week เสร็จเนี่ย ถ้าเกิดแมตช์ไหนแข่งเนี่ย ก็ต้องให้เปอร์เซ็นต์เขาด้วย
10%
ใช่
อืม
ถ้าที่หนึ่งก็10%หลังจากนั้นก็ 7%อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ เราจ่ายเป็นช็อตๆไป
ใช่เขาก็จะเรียกเก็บมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราจะมี เหมือนเทรนเนอร์แล้วก็นักกายภาพเดินทางส่วนตัวด้วย
คือเป็นทีมเลย
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นนี่ตอนนี้เป็นระดับโลกมันต้องไปกันเต็มที่
ใช่ค่ะ
ทริปหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านเลยสิ
น่าจะ เยอะเหมือนกันนะคะ ก็น่าจะแบบถ้าแมตช์หนึ่งก็น่าจะเกือบแบบหมื่นเหรียญอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณเกือบ400,000 บาท
ประมาณนั้นค่ะ
แล้วนักกีฬาทุกคนเนี่ยเขาฝันว่าถ้าเกิดเขาเป็นพรีเซนเตอร์หรือเขาได้รับสปอนเซอร์จากใครสักคนเนี่ยเขาต้องอยาก work กับบริษัทระดับโลก
ค่ะ
อย่าง SCG ดำเนินธุรกิจมา100 กว่าปี
ค่ะ
เป็นบริษัทชั้นนำของเอเชียคอตโต้นี่กำลังจะก้าวไปเป็น global brand หรือเป็นแบรนด์ระดับโลก ถามความรู้สึกทั้งคู่ว่าภูมิใจแค่ไหนที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ครั้งนี้ แล้วก็เป็นสมาชิกของบริษัทไทยที่ผมคิดว่าดังที่สุดในโลกบริษัทหนึ่ง
ส่วนตัวเมย์นะเมย์ภูมิใจทุกครั้งนะคะที่ลงเล่นแล้วหน้าอกซ้ายเมย์มี SCG
อืม
ไม่ใช่ภูมิใจแค่ได้สปอนเซอร์จาก SCG นะแต่รู้สึกว่าเป็นองค์กรที่ทำอะไรดีๆให้สังคมตลอดพอเรามีโลโก้เรารู้สึกว่าไม่ใช่แค่เราอยากตีกอล์ฟให้ดีนะแต่เราอยากเป็นคนดีของสังคมด้วยแล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นครอบครัวของ
ครับ อืม
SCG ค่ะ
คุณพี่คะ
จริงๆก็อย่างที่เมย์บอกค่ะเหมือนกับพอเรามีแบรนด์ SCG อยู่บนหน้าอกเราอยู่บนหมวกเราแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำตัวดีๆเป็นเหมือนกับทำมีภาพลักษณ์ที่ดีเพื่อองค์กรแล้วก็เหมือนกับด้วย SCG เป็นองค์กรที่ดีทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อสังคมแล้วเราอยู่กันเหมือนเป็นครอบครัวค่ะการที่เรา represent SCG เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะแบบทำให้ทุกคนเห็นว่าแบบSCG ดียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นความภูมิใจของไทยแหละ
ใช่
อันนี้เราเป็นตัวแทนเขาอันนี้สุดยอดมากๆนะครับ สไตล์การเล่นของทั้งคู่แตกต่างกันยังไง
เมย์ก็น่าจะแบบบุกมากกว่า
อันนี้เป็น aggressive
ใช่ aggressive
คือบุก
ใช่
คนนี้
โมเขาก็จะอาจจะ safe กว่า
ของโมอาจจะต้องมีแบบ game plan อะไรที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนนี้เล่นตามความรู้สึกตามสัญชาตญาณบู๊
ใช่
มาก
ถึงไหนถึงกัน
มากกว่าใช่
ของคุณจะวางแผนหมด
ก็คือเหมือนจริงๆแล้วเราโมเชื่อว่าตัวเมย์เองก็มี game plan แต่เมย์อาจจะแบบไม่ได้คิดว่าอันนี้คือ
ครับ
game plan เหมือนมันเล่นด้วยความรู้สึกด้วยสิ่งที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ของโมก็อาจจะเป็นแบบอิงไปทางแบบว่าต้องมีแผนการมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คนนี้เนี่ยหลังจากจบอาชีพกอล์ฟผมจองตัวเธอแล้วนะครับจะมาเป็นพิธีกรคู่ผมทำรายการอาหาร
อ๋อ
ค่ะ
เพราะว่าบนเวทีคุณผู้ชมครับพิธีกรก็สัมภาษณ์นะครับว่าเอาเงินไปทำอะไรเธอตอบว่า
ดีค่ะ ไปกินค่ะ
ถ้าวันไหนเมย์ขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของโลก
ค่ะ
ร้านที่อยากไปกินอาหารเมนูแรกที่อยากจะซัดฉลองแชมป์วันที่เธอจากมือสองเป็นมือหนึ่งของโลกเธออยากจะไปร้านไหนกินอะไรครับ
ร้านไหนก็ได้ค่ะแต่ว่าอยากกินปลาชอบกินปลา
ชอบกินปลา
ปลาทอดน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงป่ะ
ชอบมาก
พี่มีร้านเด็ดเดี๋ยววันไหนพี่พาไป
เหรอคะได้พี่แชมป์เลี้ยงไปได้ทุก
แชมป์จัดไป
โอเคค่ะ
เมย์จัดมา
โอเคค่ะ
ถามโมนิดหนึ่งโมเล่นกอล์ฟอาชีพมา4 ปี
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้คนนี้มาตลอด รอคอยวันที่จะเป็นแชมป์สมัยแรก
ค่ะของตัวเอง
ถ้าเกิดเป็นแชมป์ถ้วยแรก อยากจะไปฉลองที่ไหนเที่ยวอะไรทานอะไรคะ
จริงๆแล้วโมมีความรู้สึกว่าด้วยเวลาเราอยู่ใน moment ที่แบบว่าเราเล่นมาแล้วมันผ่านอะไรมาแบบเหมือนกับเราได้แชมป์หรืออะไรเงี้ยอาจจะอยากเล่นต่อค่ะรู้สึกแบบเฮ้ยอยากแบบตื่นเต้นที่อยากจะเล่นในทัวร์นาเมนต์ต่อไปมากกว่าคิดว่าจะไปฉลองที่ไหนมากกว่าโมคิดว่าอย่างนั้น
นี่มืออาชีพจริงๆนะ
<laughs> ไม่แต่มันมีความแบบความอยากเล่นไงค่ะบางทีโมว่าอย่างนั้น
นี่พูดได้ดีมาก คืออยากจะทำให้มันดีขึ้นดีขึ้น
ใช่มันเหมือนกับมันมาในจุดที่เราแบบอยากแล้วเราคิดว่าเราต้องแบบทำได้อีกอะไรเงี้ยก็คิดว่า
คือหยุดไปเที่ยวก็ไปหลังจากเลิกเล่นไปเลยตอนนี้คือ
ก็อาจจะอย่างนั้นนะคะ
เธอนี่อายุเท่าไหร่นะทุกวันนี้
22ค่ะ
คิดเหมือนประมาณ70กว่า
ไม่ยัง
บรรลุมาก
ใกล้ละใกล้ละ
ซูมนาฬิกาเขาหน่อยสิ
ไปสู้ทำไม
เวลาเจอกันนะคำถามแรกเขาไม่เคยห่วงเขาไม่เคยแคร์ผมเลยคุณผู้ชมเขาจะมองนาฬิกาคือเขาเห็นก่อนที่เขาจะทักผมเนี่ยเขาจะบอกพี่แชมป์นาฬิกา นาฬิกาเขาจะเป็นคนบ้านาฬิกามากจากที่ผมรู้จักกับเมย์นะครับแต่ผมเห็นนักกอล์ฟส่วนใหญ่ เขาจะใส่นาฬิกาที่เขาเรียกว่าเป็น stainless steel
ค่ะ
แต่เธอใส่แต่หนังตลอดซึ่งปกติหนังเนี่ย มันมีกฎอยู่กฎหนึ่งนะ
ค่ะ
ว่าใส่เนี่ยเวลาอยู่ indoor หรือว่าไม่ได้ออกแดดแต่เธอชอบใส่สายหนังเพราะอะไรเอาตรงๆนะ
ไม่โอ้ยมันดูวัยรุ่นมันดูวัยรุ่นชอบสไตล์ของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ อ๋อดูวัยรุ่นกว่า อย่างนี้ว่าพี่ก็ใส่ใช้ได้
ใช่วัยอันนี้วัยรุ่น
อ๋อคุณชอบใส่สายหนัง
ใช่ของวัยรุ่นเลย
แล้วทำไมชอบนาฬิกาพวกผมเห็นผมเจอเขา3 ครั้งนะไม่เคยใส่เรือนเดียวกันเลย
ไม่จริงเลยอะ
จริงๆวันนั้นที่รายการที่ช่อง3ไปกินข้าว
ไม่จริง ก็เรือนนี้
แล้วก็ไปนั่น
เหรอคะ
มีกี่เรือนถามหน่อย
ไม่จริงๆมีไม่เยอะเลยค่ะต้องบอกก่อนว่านาฬิกาเนี่ยได้เพราะว่าแชมป์แรก
อ๋อ
แชมป์แรกเนี่ยมันเป็นนาฬิกาเขาจะให้ Rolex ของคนที่ LPGA ทุกคนที่ได้แชมป์แรกของตัวเอง
สำเนียงดีไหนขออีกทีสิ
Rolex
โอ้โหนี่ Rolex
Rolex นะคะใช่เขาจะให้แล้วก็พอเมย์เป็น
โอเคไปอยู่เมืองนอกนะ
Player of the Year ค่ะเมย์ก็ได้อีกเรือนนึง
อ๋อ
ใช่จริงๆไม่ได้ซื้ออะไรเยอะมากเลยไม่ได้ซื้อค่ะ
คือเน้นของฟรี
ใช่ประมาณนั้นใช่ค่ะ
ถูกและฟรีมีจริงๆถ้าคุณเป็นมือสองของโลก
ไม่ใช่
ค่ะ
พี่สาวคุณมีของสะสม hobby อะไรบ้างไหมคะ
ไม่ได้สะสมอะไรเยอะแยะค่ะ
นี่ชีวิตคุณวันๆนี้ไม่คิดถึงอะไรเลยใช่ไหมคะตีกอล์ฟอย่างเดียว
ก็มี แบบอยากมันมีอะไรที่อยาก
ไม่จริงๆเขามีแต่ว่าแบบ
passion hobby อยู่คืออะไรอ่ะ
แฟชั่นเหรอชอบแฟชั่นนะเสื้อผ้ามีรองเท้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อชอบซื้อเสื้อผ้า อ๋อชอบซื้อรองเท้าไว้นี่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 
รองเท้าบ้างไม่เยอะไม่เยอะ
นี่นี่นี่ขาก็มีอะไรไม่รู้อ่ะเป็นสร้อยๆด้วย
เนี่ย
คือคนนี้เนี่ย
ชอบชอบชอบ
prop เยอะ
บอกว่าหมกมุ่นกับกีฬามากเพราะอยู่บนเวทีเขาบอกว่า
ไม่ขนาดนั้น
งานอดิเรกทำอะไรเธอก็บอกว่าเธอเล่นกีฬาที่ไม่เกี่ยวกับกอล์ฟแต่จะเล่นกีฬาที่ช่วยพัฒนากีฬากอล์ฟได้
แบบจริงๆอย่างเอาจริงๆไม่ใช่แค่โมคนเดียวบางทีโมก็ชวนเมย์ไปเล่นเทนนิสอย่างเงี้ย
ตีเทนนิสด้วยกันเล่นเทนนิสด้วยกัน
อ๋อ
ใช่
ไปตีเทนนิสด้วยกัน
คือมันแค่เป็นอะไรที่เหมือนกับเรารู้สึกว่าเราได้ปลดปล่อยในสนามเทนนิสคือเราไม่ได้เล่นเก่งหรอกค่ะแต่ว่าแบบแค่เล่นแบบว่ารู้สึกว่ามันสนุกแต่มันก็เป็นกีฬาอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ต้องมาคิดถึงกอล์ฟอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเข้าจิมบ้างมันก็เหมือนเป็นการพัฒนาร่างกายมันก็คือเพื่อกอล์ฟแต่แบบเราไม่ต้องคิดถึงกอล์ฟอะไรเงี้ย
ครับ วันนั้นคุยกับโมตลกมากคือเมย์เนี่ยถ้ารู้จักเขาจริงๆนะฮะผมจะหาคำสุภาพสุดคือยังไงดีเนี่ย โคตรละกวนน่ะเป็นคนกวนมากเป็นคนกวนมากแต่ว่าพี่สาวของเธอบอกว่า
สติไม่ดี
ถ้าเกิดไปเจอในสนามกับนอกสนามนี่คนละคน คนละคนยังไง
คือจริงแบบในสนามเมย์เขาจะดูเหมือนแบบบางทีก็ดูน่ากลัวนะคะ
น่ากลัว
คือแบบเหมือนกับอารมณ์แบบว่าแบบโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าใช่แบบแบบว่าเหมือนเขาทำอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งแล้วเขาก็จะไม่เห็นใครเท่าไหร่เขาก็จะแบบอยู่ของเขาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
มุ่งมั่นสมาธิ คือตรงนั้นเลยใครจะเป็นอะไรเขาไม่เขาบอกบางครั้งคนรู้จักกันมองไม่รู้จักเลย
นอกจากเด็กอะค่ะเด็กตัวเล็กๆเมย์ก็จะเดินเข้าไปอุ้มเด็กแต่ว่า
โอ้เป็นนางงาม
ใช่เป็น
ดีนะคะ
ไหนลองทำท่าบ๊ายบายสิ
อันนี้เขามาสายนางงามนี่เขาซ้อมมาค่ะ
เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวผมให้คุณวิวมาแนะนำ
นี่ ใช่
ได้
คุณวิวนี่คือนี่เลย
ค่ะอันนี้อะไรคะ
นี่ไงนี่คือนายงามใช้ได้ไหมคะ
อ๋อค่ะ ดีค่ะ
อยากจะให้อ่ะโมอวยพรแฟนๆรายการของเราทางช่อง3หน่อยว่าคริสต์มาสปีใหม่
ก็สำหรับปีใหม่นี้นะคะก็ขอให้ทุกคนค่ะมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะคิดอะไรก็สมความปรารถนาค่ะ
ก็ให้แฟนๆรายการพี่แชมป์ทุกๆคนนะคะมีความสุขมากๆนะคะหน้าตาก็ขอให้เด็กลงทุกๆคนเลยค่ะสวยขึ้นหล่อขึ้นกันทุกๆคนนะคะปีหน้านะคะก็ฝากเป็นกำลังใจเราสองคนด้วยนะคะฝากผ่านรายการพี่แชมป์ด้วยเลยกันค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับโมครับโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่น่าเชื่อ ว่าน้องเมย์เนี่ยชอบนาฬิกา
นะ
ตอนลงแข่งใส่ตีสวยๆ
ตรงแข่งคงไม่ได้หรอก
<laughs> ไม่ได้นะคะในสิ่งนี้โอเคนี่ก็คือทั้งหมดของรายการแชมป์จัดไปวันนี้เต็มอิ่มจุใจจริงๆค่ะส่วนค่ำคืนนี้ค่ะห้ามพลาดนะคะกับรายการ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อค่ะทางช่อง 28 นะคะ 5 ทุ่มครึ่งเปิดเจอกับคุณแชมป์พีรพลได้เลยเดี๋ยวมีเรื่องเด็ดๆกีฬาตัวพ่อมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วค่ะ
ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะเวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วติดตามชม รายการแชมป์จัดไปนะคะ ในสัปดาห์หน้าทุกวันอาทิตย์ค่ะ เวลาเที่ยงตรงทางช่อง 13 นะคะ เปิดเจอกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน